ฉีดฉีดแล้วก็เอาไป
ตรงนี้ ตรงนี้เป็น อ้าว เมื่อวานนี้เรามาข้างล่างตรงไง
อืมใช่
เออ มีสนามกอล์ฟน้อยขนาดเล็กอยู่ข้างล่าง โน่นโน่นโน่นบ้าน น่ารักจ้ะ เขาทำน่ารักมาก มาอยู่หน้าร้อนมาน่าอยู่อยู่แหละ แต่หน้าหนาวก็ไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่แถวนี้ วะ อืม ตรงนี้ก็ อันเนี้ย เราเดาว่าคนไทยแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> แต่ว่าคนไทยแน่ๆเลยขยันขนาดนี้ ไม่น่าใช่คนสวีเดนนะ บ้านพี่พรหรือเปล่านะ
ที่เขาเป็นอะไร
ดอกไม้สวยมาก
ลูกเรื่อง ลูกนี้กิน
เป็นบ้านสวน
วันนี้ปลูกเชอรี่ได้
โอ้ เชอร์รี่ของเขาไม่มีนกมากินแปลกจังเลย ลูกใหญ่ด้วย
อ้อมไปโซนไหน
ลูกใหญ่แดง กำลังมองว่าจะเดินไปทางไหนดี ไปทางนู้นหรือทางนี้ ไปทางนี้ดีกว่า
ก็มีอีก
อันนี้เป็นเชอร์รี่ป่าใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ป่าลูกเล็ก อันนี้ลูกใหญ่อยู่
ลูกเล็กชิมก่อน ชิมก่อน อืม อืม หวานอยู่อ่ะ หวานอยู่ น้อยหน่อยๆแต่ครบหน่อย
อ๋อ ดีจังเลย
หวานหวานตัวเอง
เนี่ยลูกใหญ่อ้อม
อืม ยื่นมือไม่ถึง <laughs>
ไม่รู้จักเขา บ้านก็มีหลายแบบหลายสไตล์อ่ะ
สวยไหมสวยไหม ดอกไม้ ดอกไม้เหมือนมันขึ้นเองเลยอะตัวเอง
อ้อมนี่มันเป็นพาเลเนอร์
ตัวเองอันเนี้ยมันขึ้นเอง เหมือนที่บ้านเราอะ
นั่นแหละเราเคยปลูกแล้วเราปลูกอยู่
รอแล้วมันเม็ดมันมาขึ้นเองได้ด้วยเหรอ
ก็ขึ้นได้มันเป็นพาเลเนอร์ตัวเองตัวเองเอาเอาแห้งๆมาปลูก
เหรอ
มันขึ้นเป็นพาเลนนะ
โอ้สวยดีว่ะ อยู่ในกล้องอย่างสวยเลยเนี่ย ดีอยู่เล็ก ขากล้องดีอยู่ นิ่งดีกว่าอันที่เราซื้อมาอยู่
อ๋อ โอเคอยู่เด้อ้อมเออ
จ้ะ ถ้าเราจะใส่แนวตั้งเราก็ต้องเอามาขันใส่อีกด้านหนึ่ง
น่าซื้ออยู่อะ
ได้อยู่ได้อยู่
เรียนรู้เรียนรู้
จ้ะ ตอนแรกก็ตกใจ คนแก่เขาขี่รถ เขาขี่รถสามล้อ อืมต้นมองต้นไม้
สวยอ่ะชีวิตคนละพัน
เนาะ เออหลายชั้นเนาะ
โอ้
อืม หลายชั้นกว่า
เอาเม็ดพันธุ์เวลาแห้งๆอ่ะบอกเขาแล้วนี่ไปไหน ก็สวย
ก็ไปทางป่า ทางโน้นมันจะเป็นป่า อันนี้เขาทำรั้วแบบ <laughs> แบบคนไอ้นี่โบราณ เอากิ่งไม้มาสะสะสะไว้ มันเป็นแต่ตาไปทำฟืนอ่อยไฟดีเนาะ ฝั่งนี้เป็นสนามกอล์ฟน้อยจ้ะ พี่อ้วนยังบอกว่าเคยมาเล่นตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย <laughs> ก็คือ ที่นี่มีมานานแล้ว
บ้านน่ารักจังเลย
โอ้ยลิลลี่สวยจัง บ้านเขาก็จะน่ารักประมาณนี้หลังน้อยๆ
เก็บบรรยากาศเก็บบรรยากาศ
แขวนเป
สวยอ่ะสวยสวยสวย
แขวนเปใต้ต้นไม้อะ อย่าง ร่มรื่นเลย
ชัดกว่ากล้องเองชัดมากชัดดีดี อุ้ยนี่คนไทยเนี่ยอะไรคณะอ้อม
อ๋อ
ต้นคะน้า
จะปลูก น่าใช่พี่เออ
บ้านคนไทย
เราว่าพี่พร
ดาวเรือง
เราดอกดาวเรือง ความใหญ่ของดอกดาวเรือง
ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
เอฟใหญ่ <laughs> ใหญ่มาก ใช่ของพี่พรจริงๆด้วย เพราะว่าแกปลูกผักบุ้งข้างในแวคคูด
น่าจะปลูกไป
แล้วแกก็ มาปลูกผักตรงนี้อีกต่างหาก
ขยันจังเลย
มีที่ปลูกผักอีกต่างหากนะ
ไม่อยากเห็น แอปเปิ้ลดกดกจัง อุ้ยอ้อมเชอรี่ลูกยางลูกเบลอเลย
ฮะ เดี๋ยว อูเดี๋ยวนะ
ใหญ่เลยสวยอ่ะ
นี่แล้วเขาก็มาปลูกผักต่างหากตรงนี้ ตรงนี้ของพี่พร ตรงไหนนะ ปกติแกปลูกฟักทอง
อืม
นี่นี่นี่น่าจะตรงนี้แหละ นี่นี่แกปลูกฟักทองอยู่นู่นแล้วตรงนี้แกก็ปลูกผักไอ้พวก
อืม
แมงลักกะเพราอะไรพวกเนี้ย
ก็ได้ขาย
ในโรงเรือนแกก็ปลูกผักบุ้ง แกได้ขายแกปลูกขายทุกปี แกขยันมากคนไทย
ดีออก สบายเลยคนไทยได้กินมีคนไทย
คนไทยนี่ขยันกว่าใคร <laughs> คนไทยนี่ขยันที่สุด
มี
อันนี้ก็คนไทยนี่
มีได้ปลูก
ที่บางออนหรืออะไรนี่แหละ ปลูก
ปลูกก็ได้ขายก็โอเคนะ
ถั่วลันเตากำลังกินเลย ถั่วลันเตากำลังพอกิน คนนี้ปลูกถั่วฝักยาว
เจ้าของไม่อยู่อะ
จะประมาณนี้จ้ะ สวย เราเดินขึ้นไปข้างบนดีกว่า โอ้ยผักชีลาวเป็นดอกแล้วนะ ยังไม่ถึงฤดูต้มกั้งเลยเป็นดอกแล้วของเขา ของเรายังเล็กๆอยู่เลย บ้านก็จะหลังน้อยๆจ้ะ มีทั้งฝรั่งทั้งคนไทยแหละ แต่ว่าคนไทยก็เริ่มตามกันเข้ามาเยอะ ก็เลยเขาก็เลยว่าเหมือนเป็นหมู่บ้านคนไทยไปละตอนนี้ <laughs> คนไทยชอบปลูกไง เขาก็เลยอยากมีที่ปลูกผักกัน คนที่อยู่เลกเกนเฮดอะไรเนี่ยเนาะ อยู่อพาร์ตเมนต์มันไม่มีที่ปลูกผักเขาก็เลย
น้ำฟรีไหม
มาซื้ออยู่ตรงนี้อะไรนะ
น้ำฟรีไหม
ที่แต่ว่ามันมีแค่บางที่เท่านั้นนะ มันไม่ได้มีเข้าทุกบ้านนะตัวเอง ในบ้านไม่ไม่มีก๊อกน้ำนะ ก็พอดีได้อธิบายในในคลิปไปด้วยว่า ในบ้านมีแต่บ้านจริงๆจ้ะไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำไม่มีห้องน้ำ ต้นต้นนี้เหมือนต้นมะกอกเลยเนาะตัวเองเนาะ ลมลื่นดีแท้ เขาก็จะมีเขาก็น่าจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยตัดหญ้าให้อยู่ ตัดหญ้าตามทาง
โอ้เหรอ ดีแท้ฮะ
เนี่ยต้นอันเนี้ยไม่ดีเลยเด้อ ที่ว่าเราพากันเรียกว่าหน่อไม้
บุ้ง
ไอ้ผักบุ้งฝรั่งอ่ะมันถ้ามันขึ้นบ้านไหนมันจะไม่ดีเลย
อืม มันจะมันจะลามก็ต้องเอาออก
ลาม มันจะลามเออต้องเอาออก เพราะว่ามันถ้ามันไปอยู่ใต้บ้านไปชั้นใต้ดินอย่างเงี้ยมันทะลุได้เลยนะ
อืม
มันชอนชัยไปทะลุ ลงชั้นใต้ดินได้เลย
ปลูกอะไรก็ได้กิน
อันนี้ก็คนไทยนะ โอ้โอ้ที่ว่าเขามาซื้อบ้านอยู่ตรงบ้านไอ้อ้อยไง ไปทางไหนดีวะ ไปซอยไหนดีเรา
นี่ไงได้ยินคนไทยสวัสดีค่ะ
รถรถรถ
สวัสดีค่ะ
ไปเดินไปน้ำซัฟน้ำน้ำหวานน่ะ
ไม้อะค่ะไปฟังน้ำหวานนะคะ
เอาไปเอาไปต้มเป็นน้ำหวาน มันก็มีวิตามงวิตามิน
มาเลย
แต่เปรี้ยวนะจ๊ะ
ค่ะ
ชมชม
มาจะได้กินเลยนะนะลูกใหญ่มากดู
เอาไปลอยน้ำปลาหวาน
มันจะแตกมันจะสุกแล้วนะสุดยอดเลย
กัน
ดูสิ
นี่ดูน้องเขาใจดีเขาเก็บมาให้ชิม
ลูกเบลเลอร์เบล่าเลยหวานเนาะขนาดยังไม่แดงมากเลย
ลูกบักใหญ่เลย พี่ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อ
อากาศทำไมปีนี้ทำไมมันแย่จัง
ลง YouTube เลยเด้นี่
สีหน้าร้อนต้องใส่เสื้อผ้ายังจะมาอะไร
<laughs> เขามีต้นเชอรี่ นี่ไงบอกแล้วว่าหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้คนไทยครอง
ใส่เกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นก็ไม่ได้เนาะ
<laughs> น่าสนุกจ้ะ ถ้าเราอยู่ในเมืองนี้เราก็คงอยากมาอยู่นี่เหมือนกันแหละ
ซื้อ ซื้อต้นซื้อเล็กเม็ดที่มีแบบเชอรี่ก็ดี
เพื่อนเยอะดี อีกหน่อยนึง นี่ถ้าอยากมีพื้นที่ นั่งสังสรรค์กันนอกบ้านเขาก็มาทำอย่างนี้ได้จ้ะ หน้าร้อนทำได้สบายมาก บ้านตรงนี้ก็ บ้านตรงนี้ก็บ้านเพื่อนสาวเราเอง เล็กมาดูบ้านเพื่อนสาวนี่ อันนี้บ้านสวนของเพื่อนสาวจ้ะ นางก็ปลูกดอกไม้ นางก็ปลูกดอกไม้เป็นอยู่นะ อันนี้เขาเพิ่งมาทำจ้ะ เพิ่งมาสร้างใหม่ อืม สวยเลยจ้ะ ตกแต่งสวนกันสวยมาก ไปดูต่ออีกจักหน่อยเนาะ ไหนๆก็ได้มาแล้ว ถ้าทันได้มา <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้อยู่เมืองเราจ้ะ มันอยู่ คนละเมืองกัน อันนี้เขาอยู่เมืองใหญ่ คนในเมืองใหญ่เนาะที่อยู่อพาร์ตเมนต์เขาก็ไม่มี สวนเขาก็เลยมา มาซื้อบ้านสวน พวกเราเรียกว่าบ้านสวนจ้ะ เขาก็มาอยู่นี่มาปลูกผักมานอนพัก เป็นบ้านพักร้อนจ้ะ เป็นบ้านพักร้อนก็หลังตะมุตะมิน่ารักเชียวแหละ ปลูกดอกไม้กันเต็มเลย น่ารักไหม อืมอันนี้ก็น่าจะคนไทยนะ มีมีมีแปลงปลูกผักอย่างนี้ มั่นใจได้เลยว่าคนไทย <laughs> สวัสดีค่ะ น่าจะคนไทยหรือ <laughs> คงไม่ใช่ฟิลิปปินส์หรอกเนาะ โอ้ยดอกไม้พี่เขาเยอะมาก ขออนุญาตถ่ายดอกไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทัก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทัก <laughs> โอ้ยดูดอกลิลลี่สีเหลือง เดี๋ยวหนูรอเพื่อนหนูมา เขาชอบดอกไม้ อู้ดอกไม้สวยมากจ้า
ปลูกพันธุ์เขาบอกว่าเข้าไป
ดู ดูเขาแต่งเล็ก ไอเดียดีมากเลยนี่ มาดูนี่ น่ารักเชียว <laughs> เหมือนตาแก่
อ๋อ เข้าบ้าน
อยากถ่ายคลิป อยากถ่ายคลิปตรงเฮดที่พี่แกทำไว้ สวยมากเลย แกทำไว้สวยเลย แกล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่ง
อ๋อดัดแปลงเอา
โอ้ทำสวยๆ น้ำพริก เออ ไว้ทำน้ำพริกเฮ็ดวะหรอ
เอาไปกินใน
สวยเชียว
ตอนใน ได้เลย
อืม ดอกสีเหลืองนี่สวยเชียว
เขาทำงานอยู่แล้ว
อืม อืม น่าจะเห็นตั้งนานแล้ว อืมยังไงไก่ที่บ้านเราเห็นอยู่ในห้างเมื่อวานเนี่ย
ฮอบบี้ฮอบบี้แฮมแอนด์ฮอป
แฮมฮอบบี้ แต่ไม่ใช่ตัวแบบนี้เนาะ ใช่ไหม ไม่ใช่นกอันนี้ เอ้ย
ไม่ใช่นกไก่ไก่ไก่
ไก่ฟ้า อันนั้นไก่เฉยๆอันนี้อันนี้ไก่ฟ้า
นกกระเรียน อันนี้ไม่มีลูกมันกินจนจะหมดแล้วอ่ะ
นกมากินหมดดูซิขนาดเขาเอาแผ่นอันนี้มาแขวน
อ๋อ อุ้ยทำไอเดียดีอ่ะด้วย ทำสวยนะองุ่น
อืม อืม เตาเผาดู เตาเผาน่ารักเชียว
ทำสวยเนาะ
เตาเผาเขาน่ารัก สองชั้น ชั้นล่างไว้เก็บฟืน ชั้นบนก็ไว้
ไอเดียดีว่า
ก่อไฟ อืม
ถ่ายไว้ให้ไอ้นี่ เราพิซซ่า
อืม เฮ้ยต้นทางนี้ไม่เหลือแล้ว แสดงว่านกมันมาลงทางนี้
อ๋อมาลงทางนี้
อืม ทางโน้นมันอาจจะมีคนเดินผ่านไปผ่านมาบ่อยหรือเปล่า
อ๋อ เสียดายต้องคุมอ่ะ
ตรงนี้อยู่ใกล้ อยู่ติดขอบทางแล้ว
อ๋อ
เราเดินวนกลับไปที่เก่าอะเนาะ พาเดินไปทั่วแล้วจ้ะ
ไม่ได้
<laughs> ตรงไหนก็น่าดู โอ้ยต้นเชอรี่มีเกือบทุกบ้านเลยไหม
บอกว่าโซนนี้มันมืด
อันนี้ อันนี้น่าจะเชอรี่พันธุ์เปรี้ยวตัวเอง
เปรี้ยว นกนี่มันก็ฉลาดนกกินลูกใหญ่ๆ
ทรงสวยเนาะ ทรงพุ่มสวยเนาะ
อืมองุ่นก็ปลูกอย่างนี้เลยปลูกข้างนอกเลย
อืม เออ มันมีองุ่นพันธุ์ที่ปลูกข้างนอกก็ ก็ได้อะ ตรงนี้สุดแล้วเนี่ย
ที่เนาะบ้านคนนั้นมันก็สวยอ่ะ
อุ้ยดูคนนี้เขาทำไอ้นั่นประดับตรงหลังบ้านนะเห็นไหม ที่ว่าเอาเอาผ้าขนหนู
อ๋อ เออเห็นละ
ชุบปูน
อืม
เออเข้าใจทำ
ทำสวยเนาะ
ถ้าเป็นเราเราจะใส่ทาสีม่วง
เออ
<laughs> ทาสีม่วงสีน้ำเงิน
นี่เขาทำสวยอ่ะ handmade ไปเลยดีกว่าสวยว่ะ
เฮ้ย เออ
นี่น่ะไอเดียดีจัง
เออบ้านนี้ เราเดินเข้าไปในเขตเขาได้ไหมเนี่ย <laughs> ขยายเอาก็ได้เนาะ ดูจะให้ดูว่าเขาทำสวย
สวยจริงๆเหรอ
ขยายไม่ได้ค่ะพี่น้อง
เต็มเลยเขาทำงาน handmade เนาะ
เอออุ้ยสวย เข้าใจทำจังเลย อืมเขา มีอะไรประดับ ที่สวนเขาเนี่ยสวยเลย เออเหมือนที่เราเห็นอยู่ที่นู่นเลยเนาะ
เขาทำ handmade
อืม แต่งสวนได้สวยมากจ้ะกระจุกกระจิกน่ารัก
มันต้องมีสักหลังที่มีไอเดียไง
อืม น่าจะเป็นหลังนี้แหละที่ทำไอ้นู่นไอ้นี่ไปขายอะ งานฝีมือ
เขาลูกมาหาเขาอีกแล้ว
ไม่รู้เราอยู่ตรงไหนไม่รู้นี่
คนละคน
อันนี้เราอยู่ข้างล่างสุดเลย
มีฟืนมีอะไรนี่สิคะ มันขึ้นไม่ได้ไปทางนี้ก็ได้มั้ย ไปทางนี้เลยปะ
เราเดินได้
เหรอ
โอ้นี่ไงตรงนั้นไงซอยที่เราขึ้นไปแล้ว ที่อ้วนอยู่ตรงนั้น ตรงนี้อ๋อนี่ไงนี่น้ำเนี่ยมันจะมีน้ำอย่างเงี้ยที่ส่วนรวม ก็สายมันก็จะไปถึงไหนมั่งไม่รู้นะ เป็นซอกเป็นซอย
น่ารักดีเนาะ
อืมอ๋ออย่างน้อยก็ได้พาเพื่อนมาดูอะไรนิดหน่อยเว้ย <laughs>
ค่าเวลา
ใช่ อากาศมันอย่างนี้ไง เลยไม่รู้จะพาไปเที่ยวไหนเลยพาเพื่อนมาดูบ้านสวน ของคนเมืองนี่ ฝนมาแล้วจ้าฝนมาแล้วจ้า
มาที่เดิม
<laughs> อันเนี้ย เราทำหลังคาตรงประตูเข้าน่ารักเชียว กลับมาที่เดิมแล้วจ้า ไม่รู้ ไปดูเขาก่อน ผู้ชายนั่งรออยู่นี่
พีนโอเคเล็ก